สวัสดีครับ ผมพี่หนุ่มมะนาวหวานครับ วันนี้เรามาทำ ยำขนมจีนซี๊ดซ๊าด แสบทรวงเจ็บเจ็ดจ้าน เครื่องปรุงเรามีนี่นะครับ ที่สำคัญเลยน้ำปลาร้าวันนี้เอาน้ำปลาร้าสำเร็จรูปมาเพราะว่าไม่มีเวลาทำน้ำปลาร้าเองแต่ผมมีสูตรเด็ดสูตรสำคัญของผมเองเนี่ยทำน้ำปลาร้าเนี่ย แต่ว่าต้องไปเอาปลาร้าจากชัยนาทก่อน น้ำปลา พริกป่น น้ำตาลทราย น้ำมะนาว ขนมจีนครับ หมูยอ หอมแดง หอมซอย ถั่วฝักยาว
ยังไม่ใส่ถั่ว
ไม่ใส่ถั่ว ผักชีผักชีใบเลื่อยครับ นี่ผักอยู่ตรงนี้หมด เอาละขั้นตอนแรก
ทอดอันนี้ใช้ด้วยเหรอ
ทอดปลาทู
อันนี้ใช้ด้วยเหรอ
อันนั้นไว้ไว้เป็นผักแนมอีก ปลาทู ทูผมซื้อมาตัว แปดสิบบาท ตัวเท่าฝ่ามือเลย เมื่อก่อนเขาบอกว่าปลาทูใครกินน้ำพริกปลาทูเนี่ยโหเป็นคนยากจนนะ นี่ใครกินน้ำพริกปลาทูนะ ต้องมีตังค์ถึงจะกินได้ ปลาทูแพง เดี๋ยวเราทอดปลาทูรอปลาทูสุกแป๊บนึงนะ ระหว่างที่ปลาทูสุกเนี่ย เดี๋ยวผมจะ ตวงให้ก่อนทำของเด็กก่อนใช่ไหม
ไปนั่น ทำไม
น้ำปลาร้าใส่
ทำไมมันดูเหนียวเหนียว
ใส่พริกไหมของเด็กอะ
ไม่ใส่
ตาลทรายนิดนึง เดี๋ยวค่อยชิมเอา น้ำมะนาว อ่ะสองช้อนก่อน ปลาน้อยนึง อ่ะ ตากล้องจกขนมจีนอีกแล้วเมื่อวานจกกะปิวันนี้จกขนมจีนถูกครับ อ่ะปลาทูได้แล้วนะครับเอาขึ้นเลย ปิดไฟ โอ้ยร้อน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 
หอม
เห็นไหม คนคนคนเข้าไป
แล้วอันนี้ไม่ต้องทอดเหรอ
อันนั้นไม่ต้องทอดเดี๋ยวค่อยทอดต่อไป อ้าวใส่หมูยอของเด็กก่อนนะ ปลาทูที่ โอ้ยร้อน
แกะก้างด้วย
กินทั้งก้างดีแล้วมีประโยชน์แคลเซียม
ไม่เอา
คนดีๆดิมันจะมาหมุนเล่นเล่นดิ โอ้ยร้อน เอาคนคลุกเข้าไปก่อน ขอชิมน้ำหน่อย ตามไปหน่อย เปรี้ยวไป ไม่กินปลาร้าเลย เอากี่สับ กี่สับครับ
สอง
จับหนึ่งไหนเนี่ย
จับหนึ่งมันใหญ่นะ
โอ้ยใหญ่ดิ
ขอลองจับหนึ่งก่อน โอ้ยเยอะนะ
ช่างกล้องกินด้วยเหรอไม่เผ็ดอ่ะ ช่างกล้องกินเผ็ดไม่ใช่เหรอ
อ่ะ ไม่กินแล้วยกมือทำไมอ๋อเอาใส่เผื่อด้วยเผื่อเขาจะกิน
เผื่อช่างกล้องจะกินเหรอ เอา คลุกๆเข้าไป เอาผักอะไรบ้าง
เอาอันนี้อย่างเดียว
ผักชีสองผักชีใช่ไหม
อือฮึ
ใบยาวด้วยนะ
อือฮึ
ไหนพ่อชิมดิ
ไม่เอา
ไม่ใส่พริกเหรอลูก อืม ดับละ อืม เดี๋ยวนี้
เอาช้อนขูด
นี่ของเด็กเอาถือของเด็ก ไม่ใส่พริกไม่ใส่ผักใส่ผักนิดเดียว อ่ะไปผู้ใหญ่บ้างนะ วางไว้ก่อน
ว่าไงอะ
นี่วางไว้หน้า เฮ้ยมันวันมาแล้ว น้ำปลาร้า
เยอะเลย
ตาลทรายอุ้ย ตาลทราย เอ่อ ครัวของผมนี่ผมจะไม่ใช้ผงชูรสไม่ใช้ สารที่มันเป็นเกี่ยวกับผงชูรสเลยนะครับ ผมใช้น้ำตาลทรายตัดอย่างเดียว ปลา น้ำมะนาว
ทำไมเอาน้ำมะนาวมาเยอะจัง
ตัวไม่พอ พริกปลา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  แสบยันไส้เลย ไม่เผ็ดก็ไม่รู้ อ่ะ หมูยอ ลวกแล้ว
แล้วกินแบบไม่ลวกได้ไหม
ได้แต่ว่าไม่ถูกสุขลักษณะ ถ้าอยู่ป่ากินได้แบบไม่ลวกเดี๋ยวพ่อชิมนิด โอ้ย ไอ้ยา แซ่บหลาย ปลาทูใส่เข้าไป ใช้ปลาอะไรก็ได้นะครับปลาดุกก็ได้ มีอะไรใส่อย่างนั้นอ่ะ คือ ปลานิลทอดก็ได้อะไรก็ได้ เดี๋ยวเขาชิมอีกที
ตักปลาทู
จีนใส่ไป กี่จับช่างช่างกล้องตากล้อง ห้าจับโอ้โห กินอิ่มยันเช้าเลยห้าจับเนี่ย
ตอนเย็นกินไม่หมด
อ่ะ ใส่ถั่วฝักยาวถั่วฝักยาวหั่นแล้วนะครับ
อันนี้
เดี๋ยวสิเดี๋ยวอย่าง หอมแดง ต้นหอม ผักซีผักซี เนี่ยเขาชิมหน่อย ขอเปรี้ยวนิดนึง น้ำปลาร้าใส่หน่อย น้ำปลาร้านี่มีขายทั่วไปตอนที่ท้องตลาดนะครับตอนนี้แต่ถ้าจะให้ดีให้อร่อยนะต้องทำเอง เดี๋ยวงวดหน้าคลิปหน้าผมจะมาสอนผมจะมาบอกสูตรทำน้ำปลาร้า ผมได้มาจากเอ่อ อุดรอุดร
เสร็จแล้ว
อ่ะเดี๋ยวขอชิมนิดนึง เดี๋ยวขอผักก่อน ต้องคำใหญ่ๆ ตักเต็มเต็มคำ ดูครับ อืม อืม หมอลอง อืม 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 โอเค จองทุกอะไรครับ ที่ต่อไป มาดูกันใหม่ว่าทำอะไร วันนี้ขอไปแซ่บก่อน ไม่ใส่นี่อ่ะ เชฟแบงค์นี่ลืมใส่นี่อีกแล้ว เฮ้ยบ๊ายบายครับไปแล้วกินก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบาย